นี้นะสำเพ็งเนี่ยนะเป็ดเหลืองเนี่ยราคาพุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าคนไปเหมากันมาเพราะว่าเป็ดเหลืองเนี่ยมันจะมีตัวเล็กตัวน้อยไงคุณเอามาติดเป็นกิ๊บบ้างเป็นตุ้มหูบ้าง
ครับ อ่า
คือเหมือนกับตอนกปปสนั่นแหละคือตอนนั้นน่ะนกหวีด
อ่าอ่าอ่าโอเค
คือนกหวีดเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้คือมันก็เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละการชุมนุมและตอนนี้เป็ดเหลืองเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุม การชุมนุมที่เกิดขึ้นที่ เอส ซี บี เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือนอกจากกรณีของการเอาเป็ดเหลืองมาแล้วเนี่ยมันยังมีมัสคอตตัวอื่นๆมีหงส์มีห่านมี <laughs> เอ่ออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือเพนกวิน
ครับ
เพนกวินใส่ชุด ใส่ชุดไอ้ตัวการ์ตูน
อ่าอ่า
ไอ้ตัวเป็ดเหลืองมา
ตัวเป็ดฮะ
คนก็ คือมองผ่านๆเผินๆก็บอกว่าเออมันก็คงดูน่ารักมั้ง
น่ารักอ่า
น่ารักมั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูใน Facebook ของเพนกวิน
ครับ
มันมีวัตถุประสงค์บางอย่างของการที่เขาให้เอาพวกตุ๊กตุ่นตุ๊กตาม็อบมุ้งมิ้งเนี่ยเอามาแสดงออกในเชิงของสัญลักษณ์ของการชุมนุมนะคะ
อืม
เพนกวินได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่า สันติวิธีไม่ได้แปลว่าให้ยื่นดอกไม้ให้คนที่ทำร้ายเราอันนั้นสันติวิธีดัดจริตสันติวิธีคือการทำให้เราน่ารักเพื่อให้ภาพการใช้ความรุนแรงโดยรัฐออกมาแย่ที่สุดต่อสายตาประชาชนและประชาคมโลก และเพื่อให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดความรุนแรงขึ้นมันไม่ได้มาจากฝ่ายเรา
อ่า โอ้โหนี่ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนที่สุด
นี่พวกนักสันติวิธีทั้งหลายพวกนัก อ่าพับนกพิราบโบสีขาวนักจุดเทียน
<laughs>
อ่าน ถ้าไม่อ่านนี่ก็ฟังเราอ่านให้ฟังนะนันทิยาอ่านให้ฟังแล้วว่าวัตถุประสงค์จริงๆหรือวิธีคิดของคนเป็นแกนนำม็อบนี้เนี่ย เขาเอาสันติวิธีบังหน้าเพื่อสร้างภาพให้ฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายรัฐดูแย่
ดูแย่
นะไอ้เป็ดเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
เป็นเกร็ดนิดนึงเป็ดที่นำมาใช้เป็นมาสคอตเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมครั้งนี้นะ ไม่ได้ถูกคิดค้นโดยกลุ่มผู้ชุมนุมที่เมืองไทย
ค่ะ
หลายประเทศเนี่ยเขาเอามาใช้กันเยอะแยะไปหมดอะนะ
อื ม
ก็มีการวิจารณ์ว่าม็อบนี้เขามีความเก่งเรื่องของการ ก๊อปปี้
อ๋อค่ะ
ก็เอามา
ค่ะ
ที่รัสเซียที่โคโซโวโอหลายต่อหลายที่เขาก็เป็นสัญลักษณ์เป็นเชิงสัญลักษณ์อะไรแบบนี้นะอ่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเสียหายใครแล้วแต่ใครจะหยิบยกอะไรขึ้นมา
อืม อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ แต่มันก็มีความหมายไงจากการที่เพนกวินโพสต์ไปแบบนั้นอีกสักคนไหม
อ่า ฮะแต่ไอ้คนหนึ่งเนี่ยทำให้ผมสับสน
ทำไมอะคะ
เมื่อกี้เพนกวินบอกว่าการเอาเป็ดมาทำให้เราน่ารักเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแย่
อืม
เวลาเกิดเขามีอะไรเนี่ยไหม
อืม
ดูสิเนี่ย ความน่ารักของเป็ดน้อยยังถูกทำลายด้วยความโหดเหี้ยมของอำนาจรัฐประมาณนี้นะ
อืม